ถั่วหลังบ้าน ดอกแคหลังบ้าน บวบซื้อมา ฟักทอง มะเขือ พอละ บ่มไว้ก่อน นี่จะทำน้ำพริกปลาทู ผักลวก ย่างพริก ย่างหอมแขก ย่างกระเทียม แล้วก็ปลาทู ในเนี้ย แป๊บหนึ่ง รอให้สุก รอให้แห้ง เอาละ ดูสภาพหน่อยสิ อ๋อ เพิ่งย่าง แป๊บหนึ่ง พริกเริ่มแตก รอให้มันสุกก่อน ไอ้หอมแขกกับกระเทียมน่าจะใช้เวลานาน ใส่ไปทั้งหัว เดี๋ยวค่อย ถ้ามันสุกมันร้อนแล้วก็ข้างในมันสุกแล้ว เราค่อยแหกเอา ง่ายดี ไป รอ ตั้งรอ อันนี้ไปหยิบออกมาก่อน อันไหนที่สุกก่อนแล้วก็หยิบออกมาก่อน ร้อน ขี้เกียจย่าง อบเอา จะคั่วก็ได้ แล้วแต่สะดวก อันนี้จะย่างปลาทูให้มันแห้งอะนะ อยากให้มันแห้งหน่อย ไม่งั้นกลัวมันคาว ย่างก่อน ร้อน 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 ค่อยๆ ลอก ถ้าไม่ลอกเดี๋ยวมันจะเป็นกาก พริกยังไม่หมด เผ็ดอยู่นะ พริกอันนี้แก่แล้ว โอ้ย ร้อนร้อน อันนี้ปลาทูเค็มอยู่แล้ว จะใส่ทั้งไส้ในนี่แหละ โอ้ย ร้อนร้อนร้อน เอาง่ายๆละ มีแบบไหนก็สะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นแหละ ร้อนแฮะ ร้อนมากเลย มันจะ ไม่เป็นไร ปล่อยมั่งก็ได้ เดี๋ยวรออีกส่วนที่เหลือ มาแล้วส่วนที่เหลือ โอ้ย ร้อนน่าดู ถ้ามันสุกแล้วมันก็ลอกง่าย ถ้ามันไหม้มันก็จะขาด เอาช้อนขูดเอาก็ได้ ง่ายดี ร้อนร้อนร้อน โอ้ โอ้ย ย่างกระเทียม สุกแล้ว สุกแล้วข้างใน ร้อน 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 อ่ะ ค่อยมาดูกันนะจ๊ะ โอ้ย ร้อน โอ้ย ร้อน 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 นี่ก็จะได้แบบนี้ โอ้ย ร้อน ร้อน อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอ้ย ร้อน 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 ร้อนมาก ต้องแบ่งก่อน แบ่งครึ่ง ตรงนี้มีครีบ เอาครีบออก หนังมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อย ก้าง ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้อ่ะ นี่ นี่ ออกหมดเลย นี่ ค่อยๆ ออกเนี่ย แสดงว่าเหลือแต่ตรงนี้ ฟากนี้แล้วก็เนี่ย ฟากนี้ก็เหลือเฉพาะตรงนี้ นี่ โอ้ย ร้อน มันอยู่ที่ปลาทูด้วยนะ แน่นไม่แน่น ใหม่ไม่ใหม่อ่ะ <coughs> หิวเลย เวลาแล่ เขาแล่ปลา ไอ้พวกปลาทำซาซิมิอะ เขาก็จะประมาณนี้แหละ แล่น่ะ อันนี้มันสุกแล้วมันก็จะแบ่งได้ประมาณนี้ เนี่ย แล้วเขาก็มีก้างเหมือนกัน ก้างตรงนี้ เห็นไหม มีทุกร่อง มันน่าจะเยอะกว่านี้ ถ้าอยู่ทางนี้ไม่มีอ่ะ เนี่ย วิธีคุ้ยหน่อย ต้องเอาให้หมด นะแล้วก็ใส่ถ้วยหอมไว้ ถ้าไม่อยู่ทางนั้นก็จะอยู่ทางนี้ อันเนี้ยของข้างบน กลางตัว อันเนี้ยจะอยู่ตรงพุง ได้ละนางเอกเขาบอกว่าเกลียดแก <laughs> ลงละครแม่ฉันเริ่มแล้ว <laughs> โอ้ยช้าแล้ววันนี้ วันนี้ช้า วันนี้ช้ามาก ข้างๆแก้มมันจะมีแบบนี้ เนี่ย อยู่ไม่อยู่ก็นี่แหละ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็รู้ นี่จะทำสองตัว เดี๋ยวค่อยมานะจ๊ะ หนังมันแข็งไม่เอา เวลาตำแล้วมันไม่ขาด รู้ได้เลย นี่ ได้แล้ว นี่ เตรียม ร้อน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  แช่น้ำไว้ก่อน สเต็ปต่อไป โขลก เอาพริกก่อน พริกกระเทียม เดี๋ยวค่อยตำ โขลกพริกให้ละเอียด เหลือบไปเห็น นี่ก้าง ตำไปด้วยมองไปด้วย บางทีมันติดมือเราแล้วมันตกไปในจานปลา ปลาทูมันเค็มนะ ยั้งมือหน่อยก็ดี ใส่เยอะๆ ไม่ก้าง ตรวจดูอีกที ล้นครกเลย ทยอยใส่ <laughs> ทยอยใส่ ถ้าเราไม่ใส่ไอ้ผงชูรสอ่ะ เดี๋ยวเราก็ชิน พอเราชินอะปุ๊บพอเราไปกินผงชูรสอ่ะ มันก็จะไม่อร่อย มันก็จะหวานหวานปะแล่มปะแล่ม อันนี้กินชินแล้ว โคกมันเล็ก อุ้ยทำไมฉันหาไม่หมดเหรอ โอ้โหก้างมาเริ่มเลย แม่ฉันด่าแน่เลย เนื้อปลา ตายแล้ว แบ่งก่อน แบ่งก่อน <laughs> ไม่เยอะหรอก <laughs> เป็นถ้วยตาไก่กันนั่นเอง <laughs> ใส่อีกหน่อย อุ๊ยอุ๊ยเหลืออีกนี่อัน ใส่ปรุงลงไปด้วย เหลือครึ่งเสี้ยว จะเอาไปกิน <laughs> เหลือนิดหน่อย เอาไว้กิน เต็มถ้วยแน่เลย ใส่น้ำ ยิ่งใส่น้ำร้อนลงไปนะ คุกคิกคุกคิกนะ ปลานี่ฟูได้ใจจริงๆ ต้องชิมก่อน โอ้เลอะเทอะเป็นบ้าเลย ไม่เค็มเท่าไหร่ เดี๋ยวนะจ๊ะ ไปหาน้ำร้อนมาก่อน ฟู ฟู น้ำอย่างอื่นก็ไม่ใส่เลยนะ เขาไม่ใส่นะ เขาไม่กิน น้ำปลาร้าเขาก็ไม่กิน กินแต่น้ำปลา พอแล้ว ได้แล้ว น้ำปลา พริก มะเขือ เอ้ย พริก หอม กระเทียม รสชาติมันก็ออกแล้ว นี่ ปรุงเลย บีบมะนาวหน่อย ปรุงด้วยมะนาว เพราะกินเผ็ดมากๆ แสบท้อง จะได้กินน้ำพริกเยอะๆ กินปลาเยอะๆ ไม่ได้เอาไปคลุกด้วยนะ เอามาใส่ตรงนี้ เพราะว่ากินข้าวไม่เยอะ จะไม่ปรุงเผ็ดมาก จะไม่ปรุงเค็มมาก เผ็ดนิดหน่อย พริกมันค่อนข้างแก่ เอาแล้ว ข้างบ้านมาตัดซุ้มต้นไม้แล้ว อุ๊ย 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 กินกับไข่ต้ม ผักลวก โอ้ย แค่นี้ก็พอแล้ว มาแล้ว นี่แหละ นี่แหละ ปรุงตามชอบนะ เออ บางคนเขา แต่ที่จริงอ่ะ ก็อยากจะใส่กะปิแล้วแม่เขาไม่กิน เวลาเขาจะไปต้มอ่ะ ต้มใส่กะปิก็ได้ แป๊บหนึ่ง นี่ ต้นหอมผักชี ใส่ ใส่ โรย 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 หอมเยอะๆ จะได้ นี่แหละ สับ สับหน่อย คลุก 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 ได้แล้ว เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ จริงๆ อะ น่าจะบึ้มหน่อย ทำไปล้างไป ตามสเต็ป ไข่ด้วย ได้แล้ว แกะสามฟองก่อน ทำไปล้างไป ผักเยอะๆ โอ้ บวบ ฝักทอง มะเขือ ว้าว กินกับน้ำพริกนะ กินกับผัก กินข้าวไม่เยอะ จะปรุงไม่เผ็ด โอ้ย เสียดาย เสียดาย โอ้ย ร้อน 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 โอ้ย ฟักทอง โอ้ย โอ้ย ร้อน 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 เสียดาย เสียดาย โอ้ย มะเขือ ผักร้อนๆ เลย คุณเอ้ย ได้ละ แล้วก็ไข่ แล้วก็น้ำพริก พร้อมเสิร์ฟ เอาละ กินก่อน เสร็จแล้ว อร่อย